ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา ดั้มราคานะครับเซลล์ราคาปรับราคา นะฮะเอาใจแฟนคลับของ เอฟ ซี นะฮะ นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามา ปล่อยไม้กันราคาเบาๆครับผมนะเป็นเอาแบบเซลล์ราคากันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอจัด เดี๋ยวเอาเทวาสุวรรณมาไว้ตรงนี้ก่อนวันนี้ผมได้ เทวาสุวรรณมา ชุดชุดเล็กๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโปรโมชั่นให้นะท่านผู้ชม ครับ ดูเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะ ครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะท่านผู้ชม นะฮะ ไซส์แม่พันธุ์ติดด่างทุกใบท่านผู้ชม แต่ด่างแบบเสถียรเสถียรนะอันนี้ด่างด่างเหลืองท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ผมปล่อยให้นะไซส์ตั้งแม่ครับผมท่านผู้ชม นะครับ ไซส์ตั้งแม่จริงๆอ่ะให้ท่านผู้ชมดูจะจับนะครับ ไซส์ตั้งแม่นะด่างประมาณนี้นะ ใครอยากจะเลี้ยงเขานะครับหรือว่าเอาไปทำจำนวนนะครับวันนี้ให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทท่านผู้ชมนะ อ้าว อันนี้เพชรเจ็ดสีเหมือนกัน ด่าง ด่างทุกใบท่านผู้ชม นะครับแต่ด่างไม่ดุนะด่างไม่ดุเราเลยให้ร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับเพชรเจ็ดสีท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราวันนี้เราลงนี้อ้าว เป็นไม้ใหม่นะท่านผู้ชมเป็น งวดที่แล้วผมลืมชื่อเขานะฮะ รัตนาวดีท่านผู้ชมรัตนาวดีเปิดหน้าไม้มาสวยเช้งเลยนะครับผมเป็นบอนป้ายนะท่านผู้ชมรัตนาวดีนะฮะ รัตนาวดีวันนี้ให้ อ้าว เจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาทรัตนาวดีนะครับไม้ใหม่มาแรงนะครับ อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์ปอนะ ไม้ด่าง ด่างเทพนะท่านผู้ชมนะ ด่างเทพๆเลยครับผมท่านผู้ชมดูนะ อืมหลอดใหม่มาไอ้หลอดล่าสุดไม่ใช่หลอดใหม่ หลอดล่าสุดอันนี้นะเปิดด่างมาเทพมากเลยและหลอดนี้นะท่านผู้ชมโอ้โห ไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับผมนะไม้ของท่านอาจารย์นะ เอาวันนี้นะวันนี้ให้ห้าร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมโปรเลยนะจัดไป อ่ะปกติวันนี้เปิดพันฝ่านะ เป็นมณีทองท่านผู้ชมรู้ราคากันอยู่เนาะมณีทอง นะครับผม มณีทองวันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นให้นะ อ้าวปกติเปิดฟอร์ม มาพันฝ่าอันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะเพชรสุวรรณโชติใบมันแผลบเลยท่านผู้ชมติดป้ายทุกใบนะครับ และที่สำคัญ หลอดใหม่มา หลอดใหม่มาโคตรดุเม็ดสีขึ้นเลยครับผมอ้าววันนี้ให้เก้าร้อยบาทครับผมเก้าร้อยบาทนะท่านผู้ชมครับ เอามงคลปฐมหน้าเทพ นะครับมงคลปฐมหน้าเทพนี้ครับนะท่านผู้ชมนะหลอดใหม่มา อันนี้หลอดใหม่นะครับผมสะอาดนะ อันนี้หลอดล่าสุดเขาฮาร์ฟวากิวเลยนะ อ้าวมงคลปฐมวันนี้ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผมหน้าเทพกระถางนี้ งามวงวานวันนี้เซลให้นะท่านผู้ชม งามวงวานเซลให้วันนี้นะฮะห้าร้อยบาทครับผมเปิดหน้าไม้มาสวยแล้วครับผมนะครับงามวงวานนะเป็นบอนป้ายที่ ราคา ห้าร้อยบาทนะงามวงวานเอาพริกกระเกลือ พริกกระเกลือครับผม มนต์สวรรค์เขียว <laughs> ร้อย ห้าสิบบาทอ้าวไปร้อยเดียวร้อยเดียวกระถางเบลเลอร์ไอ้ต้นเบลเลอร์เลยร้อยเดียววันนี้โปรให้ อ้าวรัตนรุ่งเรืองเปิดหน้าไม้มาโคตรจำเลยท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปต่อนะ อ่าหลอดใหม่มากำลังจะคลี่แล้วครับผมนะครับว่าจะติดป้ายประมาณไหนนะครับนะรัตนรุ่งเรืองเป็นบอนเทพบอน rare item นะครับผมที่มาแรงที่สุดในขณะนี้นะ นะฮะ อ้าว กระถางนี้นะโปรโมชั่นให้นะครับผมวันนี้นะปกติเปิดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอ้าวันนี้โปรให้เอาทุนเป็น สามพันเก้าร้อย บาทใส่ตั้งแม่แล้วท่านผู้ชม นะรัตนรุ่งเรือง สามพันเก้าร้อย บาทมีที่ไหนครับผมถูกที่สุดในโลกครับผมกระถางนี้กระถางห้าไอ้กระถางหกครับผม กระถางหกนะโปรโมชั่น สามพันเก้าร้อย บาทครับผมวันนี้นะครับผมอ้าวอันนี้ไม้ด่าง ไม้ด่างครับผมแต่ไม่ใช่ด่างเกยชัยนะแต่คล้ายมากเลยครับผมเป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้ที่เปิดด่างมาสวยมากครับผมนะวันนี้ราคาจับต้องได้เลยไม้ด่างนะ เป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมเคลียร์ให้ก่อน วันนี้เปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทไม้ด่างกระถางนี้ครับผม อ้าวเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิ ไซส์นี้นะครับผมไซส์นี้นะท่านผู้ชมไซส์นี้นะปกติสามร้อยห้าสิบนะครับผมวันนี้เอาสองร้อยห้าสิบครับผมด่างเทพๆสองร้อยห้าสิบครับผมนะ เอาเวทมรกตนะ เวทมรกตด่างเทพๆอย่างนี้นะปกติอยู่ที่พันฝ่าเอาวันนี้นะเวทมรกตโอ้โหฮาร์ปติดต่อกันสองติดเลยนะ และโทนเหลืองซะด้วยนะท่านผู้ชมเวทมรกตหาอย่างนี้หายากนะปกติพันกว่าบาทนะเอาวันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผมเวทมรกตเอาเอาไปเลี้ยงกันนะไม้เทพเรา เอา นครชัยศรีนะครับผมนะ สาวกำลังละ ละอ่อนเลยนะครับผมหน้าเทพนะครับผม ป้าย ทุกใบครับผมฟอร์มนี้นะ เฉียด สี่พัน นะครับผมนะครับ แต่วันนี้จะเซลให้โปรโมชั่นให้นะครับผมนะ เฉพาะคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะเอากันแบบคุยกันให้ขาดนะเฉพาะคลิปนี้นะไม้แต่ละต้นนะผมเซลให้นะครับผมเอาราคาทุนไปเลยนะเอาวันนี้วันนี้ให้อยู่ที่สาวนครชัยศรีให้ สองพันสี่ร้อย บาทครับผม สองพันสี่ร้อย บาทกระถางนี้นะกระถางห้าใส่กระถางห้าเรียบร้อยแล้วสาวนครชัยศรีหลอดใหม่เสด็จอีเก้งครับผมนะแต่นี้ก็ติดป้ายทุกใบท่านผู้ชมสาวนครชัยศรีกระถางนี้ สองพันสี่ร้อย บาท อ้าวใครยังไม่มีใครยังไม่ไม่มีนะนะหรือใครมีแล้วอาจจะยังไม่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 แบบนี้อันนี้เป็นซับ ซับอะไรวะนะซับเจริญซับเจริญตัวแผงหายากนะครับผม ตอนนี้ผมก่อนจะเอฟนะโอ้โหเขาชมพูเลยนะ นะใบกลมดิกเลยครับผมนะฮะ นี่โดนแดดได้สองสามวันเนาะโอ้โหแดงระเถือกเลยนะเอ้า นี่นะหลอดใหม่มาอ้าว เป็นตัวแผงนะท่านผู้ชมทรัพย์เจริญอ้าว ใบกลมดิกเลยสองร้อยห้าสิบบาทเอาไปทรัพย์เจริญ อ้าวหน้าเทพเทพวันนี้นะเซลราคาให้นะครับผมหน้าเทพเทพนะครับผม นะเมืองนนท์หน้าเทพกระถางนี้นะท่านผู้ชมโอ้โหดูทุกใบเทพจริงๆครับผมนะอันนี้เกือบเผือกแต่ไม่เผือกครับผมนะสะดือเขียวโตไวครับผมนะนะเมืองนนท์กระถางนี้เอ้าพันเจ็ดร้อยบาทเป็นไงสะใจไปเลยนะฮะ เอ้า นะเมืองนนท์วันนี้นะครับเอ้านี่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 ท่านผู้ชมด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวผมแหวกให้ดูนะใบแรกๆเขาโคตรเก่งนะป้ายอันนี้ โหดันชมพูหลอดใหม่ตัวนี้เอ้าหลอดใหม่มา รับประกันว่าป้ายแน่นอนครับผมไม่แพ้กระถางไม่ไม่ไม่แพ้ใบใบนี้นะครับผมเอ้าวันนี้ให้ไปเลยนะครับพันแปดร้อยบาทฟอร์มนี้ อ้าวพันเจ็ดเท่ากันกับกระถางเมื่อกี้ครับผมนะ อ้าวนานๆจะเจอนะครับผม ศิลานักปราชญ์นะศิลานักปราชญ์ท่านผู้ชม ล่าสุดเขาติดป้ายเลยนะนะครับผม แต่ที่สำคัญศิลานักปราชญ์น้อยๆอย่างนี้นะจะหายากเอาท่านผู้ชมผมให้ดูนะ ใบแรกๆป้ายนะศิลานักปราชญ์หาป้ายตั้งแต่น้อยอย่างนี้หายากนะแล้วแม่เขาเนี่ย เทพเลยครับผม นะฮะ มีทั้งเหลืองป้ายเหลืองป้ายชมพูเลยนะท่านผู้ชม เอ้าวันนี้นะวันนี้เซลให้ศิลานักปราชญ์นะติดป้ายแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นป้ายนะแต่ป้ายไม่เยอะวันนี้ให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทไปนะ ขาดทุนว่ะ เอ้า ตัวนี้เป็นเพชรจารัสแสงนะหน้าเทพนะ อันนี้ หลอดใหม่มาโทนเหลืองอมเขียวอ่อนนะครับผม เอ้า วันนี้นะวันนี้วันนี้ให้พิเศษพันสองร้อยบาทพันสองร้อยบาทปกติพันเจ็ดพันแปดกระถางนี้นะ เอ้า <coughs> เกาะเกร็ดครับผม นะครับเมืองเกาะเกร็ดนะเจนสองเปิดหน้าไม้มาป้ายขนาดนี้นะครับผมป้ายขนาดนี้ใบแรกนะครับผมนะวันนี้โปรโมชั่นให้นะครับผมวันนี้นะเกาะเกร็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทครับผมกระถางนี้โปรโมชั่นให้ครับผม นะฮะ เอาไม้ด่าง ไม้ด่าง ดูคลาสสิกเหลือเกินการป้ายของเขาวากิวนะฮะผมนะครับ จะติดเกือบฮาร์ฟนะฮะ อ้าวโอ้โหใบเก่งทุกใบนะครับผมอ้าว ของอาจารย์แบงค์สั้นนะท่านผู้ชม กระถางนี้เอาไปห้าร้อยบาทเอาเซลล์ตับแตกไปเลย เจนสองท่านผู้ชม เจนสองนะ โอ้ ชั้นใบอย่างกระเทพ เทวาสุวรรณเลย สะดงสะดือเจนสอง กระถางนี้ท่านผู้ชม อ๋อทรงเหมือนจริงๆท่านผู้ชมไม่ได้แกล้งพูดนะฮะสะดงสะดือเขานะครับ เอา หลอดใหม่รับประกัน ด่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมด่างมากด่างน้อยนะครับผมนะครับ ด่างเสถียรเหลือเกินกระถางนี้นะฮะน่าทำแม่พันธุ์โอ้โหแต่มันเหมือนเทวาสุวรรณจริงๆกระถางนี้ วันนี้เอาเทวาสุวรรณมาเปิดซะด้วยนะ ไม่รู้สวนบอกผิดหรือเปล่า เอ้าอ่ะวันนี้ให้อยู่ที่ เอ้าวันนี้ เจนสองกระถางนี้นะครับวันนี้ให้หนึ่งพันห้าสิบบาทเอาไปไซส์ใหญ่แล้วหนึ่งพันห้าสิบบาทนะเจนสอง อืมเอานี่ท่านผู้ชม อันนี้หลอดล่าสุดเขานะครับผม โหผมคว้าแย่งกว่าจะได้นะไปน้องกบ เอาเป็นศิลานักปราชญ์นะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์นะ ต้นนี้นะมีต่ำๆกว่า สองพัน ขึ้นนะครับผม นะด่างทะลุจักรวาลขนาดนี้นะครับผมหุยหลอดใหม่มาแล้วนี่นะ เอ้าท่านผู้ชมไปต่อนะวันนี้นะศิลานักปราชญ์กระถางนี้นะครับผมเอาพันสองร้อยบาทครับผมพันสองร้อยบาทเฮ้ยบอกผิดเอ้า ผิดก็ผิดพันสองร้อยบาทนะศิลานักปราชญ์ด่างเทพต้นเมื่อกี้นะครับ อ้าวรักเอ้ย รักเอ้ย หาที่นะครับผมจะบอกให้นะท่านผู้ชมรักเอ้ยราคาไม่มีแผ่วนะครับผมไม่มีลงนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ลงผมลงให้เองเลยนะครับผมนะครับ อ่าเวลาผมไปซื้อไม้นะท่านผู้ชมมันซื้อจำนวนเยอะๆมันก็ต้องได้ราคากันนิดนึงอ่ะเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้ลูกค้าพอได้อยู่ได้กินนะท่านผู้ชมอ้าวกระถางนี้เอาทุนไปนะครับผม อ่ะสองพันสามร้อยบาทป้ายเหลืองนะครับผม อ่ะ ตลาดสิงห์บุรีไม่ต้องมาคุยกับผมนะครับผมราคาผมสู้ผมไม่ได้หรอกครับผมเอารักเอ้ยกระถางนี้ สองพันสามร้อย บาทสักบักใหญ่แล้วนะให้เลย เอ้าเศรษฐีพันล้านนะครับผมนะฮะ หน้ายังไม่แดงพอเนาะนะครับ เอาวันนี้ให้สองร้อยบาทครับผมป้ายเสถียรขนาดนี้ป้ายทุกใบนะท่านผู้ชมสองร้อยบาทเศรษฐีพันล้านเขาไม่ได้ลงนะครับผมลงเองเอ้า กระถางนี้เป็นเอ่อหน้าชมพูนะหน้าเทพเรานะสมัยก่อนนะโอ้โหราคาโคตรสูงเลยท่านผู้ชมนะราคาโคตรสูงเลยน้องตีฝากมาแบ่งปันให้นะครับผม อ่าไม่ได้เดือดร้อนนะครับแต่อยากจะแบ่งปันนะครับผมเอ้าวันนี้นะครับให้อยู่ที่ ไม่เหมือนเอาเท่าไหร่วะเนี่ย เอ้า ผมตัดสินใจให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมขาดทุนที่เข้าเนื้ออยู่ที่ผมแล้วกัน พลาดบางแก้วนะท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้นะหน้าเทพชมพูอ้าวมงคลปฐมนะครับผม มงคลปฐมหน้าเทพกระถางนี้นะโอ้โหสะดือ หวานแหววเลยนะท่านผู้ชม หน้าไม้อย่างนี้เกือบ สองพัน นะสมัยก่อนนะตอนนี้นะ ตอนนี้ไม่เป็นไรนะ เอ้าไม่ใช่ว่าจะเอ่อไม่ป้ายนะท่านผู้ชมหลอดใหม่มา เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมนะ เอาไปเลยกระถางนี้เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทไม่รวมค่าส่งนะเอาในโปรโมชั่นให้สุดๆเลยเจ้า ทุนไป เอ้าท่านผู้ชมมาเล่นไม้เทพกันต่อดีกว่า เอ้า ดูเนื้อใบนะรัตนาวดีท่านผู้ชม นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดซะเลย นะ วันนี้โปรโมชั่นให้พันเก้าไม่ไปนะ เลี้ยงมาจนใหญ่แล้ว เอาไปพันสามร้อยบาทครับผมรัตนาวดีใบกลมดิ๊ก เอ้า นี่ครับผม กระถางนี้นะ กระถางนี้เป็นเทพจุตินะท่านผู้ชม เทพจุติป้ายกำลัง กำลังป้ายไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เทพจุตินะเอ้าวันนี้ผมโปรโมชั่นให้ครับผมสองพันหนึ่งร้อยบาทครับผม เอาสองพันถ้วนไปเลยขาดไป เทพจุติรัตนาวดีไม้เทพทั้งคู่นะครับพันสามสองพันเอาเอาไป พ่อค้าแม่ขายเฮ้ยอันนี้มาไงโอ้ยมาก่อนเลยเหรอ
อยากขาย
เออ อ่ะเดี๋ยว
เอาไหนเอาที่ไหนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยปล่อยก่อเกตกระถางนี้ก่อนหน้าเทพๆนะท่านผู้ชมเจนสองอ่ะ หน้าเทพๆนะท่านผู้ชมดูเปิดใบมานะเปิดหน้าไม้มานะครับผม โอ้โห เมืองเกาะเกร็ดนะท่านผู้ชมถ้าลองได้ป้ายขอบชมพูขนาดนี้นะ นะครับใบแรกมานะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมดูนะ และที่สำคัญนะหลอดใหม่มาท่านผู้ชม โอ้โหแสงไฟมันแฟลชมันดันเนาะ เหลืองท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมคิดดูเหลืองอมเขียวหน่อยๆจะมันขนาดไหนนะนะเอ้าเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหน้าเทพกระถางนี้เจนสองสะใจไป เอ้านี่ครับผม กระบี่ในร้อยแล้วครับ กระบี่ในร้อยแล้วครับ วันนี้นะวันเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ายังไง อยากจะปล่อย เอ้าเอาไปเจ็ดร้อยบาทครับผม เอาน้องตี วันนี้เศรษฐีพันล้านน้องตีนะ อ่ะแบ่งปันให้กับพี่น้องครับไซส์ตั้งแม่แล้วเนาะอ่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะเศรษฐีพันล้านป้ายเสถียรป้ายวากิวขนาดนี้นะครับผม โอ้โห นะครับ สองใบล่างไม่ต้องไปคิดพูดถึงมันนะท่านผู้ชมนะครับ แต่สี่ห้าใบข้างบนได้โคตรเก่งแล้วผมออกตู้มาตั้งนานแล้วนะยังแข็งแรงดึงดังอยู่เลยอ้าวพันสองร้อยบาทครับผมพันสองร้อยบาทครับผม เศรษฐีพันล้านเมื่อกี้อ้าวน้องตีจัดเลยนะครับผมวันนี้บอกว่าให้จัดให้ลูกค้าเลยศิลาลักป่าไซส์แม่พันธุ์นะครับผมท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมดูนะครับผมอ้าวกล้องโมหน่อยอ่ะปรับกล้องให้นิดหน่อยอ่ะ โดยเฉพาะใหม่ล่าสุดเขาเอาหลอดใหม่เข้ามาแล้วนี่เนาะ โอ้โหศิลานักปราชญ์พันสามร้อยบาท มีหัวลงเขี้ยวแล้วนะอ้าวน้องตีบอก เก้าร้อยแปดพันนึงไม่ไปนะ เอาไปเอาไปครับผมน้องตีบอกนะ โอ้โหป้ายวาคิวขนาดนี้นะอ้าวทอฝันครับผมไซส์ไซส์แม่พันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทครับผม ไม่รวมค่าส่งนะสงสารคนคนแพ็คนะ อ้าวพัทยาพัทยาพัทยามาครับผมพัทยานะหน้าหวานหวานนะฮะหน้าเทพๆอย่างนี้พัทยาสมัยก่อนนะโหเขาไม่เป็นรองใครนะพัทยาใบกลมดิครับผมอ้าววันนี้สามร้อยบาทครับผมพัทยาสามร้อยบาท โอ้โหใครที่รักพัทยานะครับผม สัตบงกฎครับผม สัตบงกฎเป็นไม้ใหม่นะครับไม้ใหม่ที่มาแรงมากครับผมอ้าว กระถางนี้นะกำลังกำลังเก่งเลยนะท่านผู้ชม ดูเนื้อใบนะครับผมสัตบงกฎวันนี้ได้มาถูกนะครับอ้าวปล่อยให้ถูกๆครับผมประมูลชนะมาอ้าววันนี้ หลอดใหม่มานะท่านป้ายนะสุดๆนะครับผม นะสัตบงกฎกระถางนี้นะครับผม เอ่อเฉดสีเขาโคตรกำลังเก่งเลยอ้าวฟอร์มนี้ประพันกว่านะ อ้าววันนี้ให้อยู่ที่ แปดร้อยบาทสัตบงกฎไม้เทพต้นนี้นะครับผมสัตบงกฎนะครับผม อ๋อเดี๋ยวปล่อยนี่ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ล่าสุดเขาคือใบนี้นะ อ้าว หาดเจ้าเหลาเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันของน้องตีนะครับเปลี่ยนกระถางห้าแล้วนะครับผมนะเมื่อวานผมมาเปลี่ยนให้ด้วยตัวเองนะโอ้โห หาดเจ้าเหลาเป็นไม้ที่ไม้ rare item ที่แบบ ไม่ราคาไม่มีแผ่วเลยนะครับผมนะฮะ เอาวันนี้ให้อยู่ที่พันสองร้อยบาทครับผมกระถางห้าหาดเจ้าเหลาครับผม อ๋อวันนี้ผมโปรให้ครับผม อันนี้ผมโปรให้ครับผม นะเป็นเจ้าจักรพรรดินะครับผมอ่ะเมียไอ้ผัวของเฮานะครับผมเจ้าจักรพรรดินะครับผมเอาไปครับหน้าเทพต้นนี้นะครับเอาไปร้อยห้าสิบบาทครับผมเจ้าจักรพรรดินะครับ เอาวันนี้จัดให้อีกร้อยห้าสิบบาทอีกหนึ่งกระถางครับผมนะเปิดด่างเทพวันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับผมวันนี้ อ้าวนี่ครับผม อ๋อตัวเท่ๆนะครับผมสมัยนึงนะ ด่างขนาดนี้นะ สี่ห้าพันนะครับผม เอ้าหน้าแข้งไม่มีหลุดนะท่านผู้ชมนะครับเทพอักษรากระถางนี้นะครับผม นะ โอ้สักพันสองนะท่านผู้ชมเนาะเอาเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผมเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผม เทพอัศราเมื่อกี้นะเอาศิลานักปราชญ์นะครับผมศิลานักปราชญ์กระถางนี้นะท่านผู้ชม ศิลานักปราชญ์กระถางนี้นะอัษฎาวุธให้นะครับผม นะ เป็นคอกเดียวกันนะครับผมนะฮะ คอกเดียวกับของน้องตีนะครับผมเอาวันนี้ให้อยู่ที่ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทศิลานักปราชญ์ เอาเทพสายลุงนะครับผม สะอาดสะอ้านขนาดนี้นะครับผมไม่มีหลุดกาบนะครับผมนะวันนี้เทพสายลุงกระถางนี้นะท่านผู้ชมร้อยห้าสิบบาทครับผม เอาไป อ้าว ไม้เทพๆต้องมาเจอตัวนี้นะครับผมนะดูความสวยสดงดงามของเขานะครับผม นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า นะครับดูดูใบนะฮะ กระถางนี้คือสาว สาวนครชัยศรีนะครับไม่ใช่นครปฐมนะฮะท่านผู้ชมครับสวยสดงดงามขนาดนี้นะ อ้าวสาวนครชัยศรีกระถางนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่เอา เอาดำดำต่ำต่ำไปเลยนะครับผมเอาเอาพันแปดร้อยบาทครับผมพันแปดร้อยบาทสาวนครชัยศรี หน้าเทพเลยนะท่านผู้ชมอ้าวท่านผู้ชม ผ่าจากแม่ด่างนะครับผมนะฮะนะเมืองนนท์นะครับท่านผู้ชมดูใบนะครับ ดูใบนะฮะดูหลอดนะครับผมเฮ้ย มัน มันป้ายแล้วนี่หว่า เอ้าวันนี้ตั้งใจจะเปิดแล้วก็คือเปิดนะครับผมสี่ร้อยบาทครับผมหน้าเมืองนนท์กระถางนี้สี่ร้อยบาทนะ เอ้าหน้าเมืองนนท์กระถางนี้นะครับไซส์ใหญ่คอกเดียวกันนะครับผม นะฮะ นะ ทำท่าเหมือนจะป้ายนะเอ้าท่านผู้ชมไปต่อแล้วกันนะท่านผู้ชมผมแบ่งปันให้สามร้อยบาทกระถางนี้หน้าเมืองนนท์ท่านผู้ชม อือหือดูความสวยสดงดงามของสาวนครชัยศรี ไม้แยกหนอท่านผู้ชม นะ ไม้แยกหนอ นะครับ ป้ายตั้งแต่ แรกๆเลยเอาหนอเอาไม่ใช่หนอ หลอดใหม่ นะครับผม เอาไม้แยกหน่อกระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับผมเอา สองพันห้าร้อยบาทนะ แจกครับผมราคาแจกเลยครับสองพันห้าร้อยบาทครับผมนะครับ เอาไซส์โตใหญ่ขนาดนี้ ขายขาดทุนให้เลยเอาสองพันห้าร้อยบาทครับผมนะ เอา นี่ครับผม จุตินะครับผม สองใบหนึ่งหลอดนะครับราคาจับต้องได้นะครับผมราคาจับต้องได้นะสองใบหนึ่งหลอดเอ้าวันนี้ให้ที่พัน หกร้อยบาทครับผมพันหกร้อยบาทเทพจุติฟังไม่ผิดแล้วท่านผู้ชมเอาราคาแบ่งปันกันจริงๆเอานี่ครับอาสงไขยอาสงไขยท่านผู้ชมอาสงไขยไซส์นี้นะ อาสงไขยไซส์นี้สี่ร้อยบาทท่านผู้ชมเอาไป อาสงไขยไซส์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทแล้วครับผม ไอ้นี่สี่ร้อยบาทถูกไหมวะเนี่ย อ่ะ หลอดใหม่มันมันเหมือนจะช็อตนะท่านผู้ชม อ่ะกระถางนี้ให้สามร้อยอสงไขยคอกเดียวกันแหละท่านผู้ชมนะ เอาอสงไขยกระถางนี้ให้สี่ร้อยบาทวันนี้จัดโปรให้นะ สามกระถางเอากระถางนี้ให้ สามร้อยบาทสองกระถางนี้ให้สี่ร้อยบาทอสงไขยไม้เทพแล้วนะครับ โอ้โห สวนอื่นด่าเนี่ยเอา เอานี่ครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะครับ นะสาวนครชัยศรีนะครับผม นะ เอาวันนี้นะครับผม วันนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับผมสาวนครชัยศรีกระถางนี้นะฮะ วันนี้เปิดให้อยู่ที่พันแปดร้อยบาทเอาไม้แยกหนอพันแปดร้อยบาทโล อันนี้ <laughs> พอเอฟไปแล้ว อ้าวเดี๋ยวมาดูเทวาสุวรรณท่านผู้ชมเทวาสุวรรณนะครับวันนี้นะสวนเดียวกันนะแต่วันนี้ผมไม่ขายไซส์ตั้งแม่นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูหลอดใหม่ของผมนะโอ้โหเกือบเผือกอาจจะดิดท่านผู้ชมเดี๋ยว นะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำจำนวนให้นะอ้าวแต่กระถางนี้ผมแบ่งให้ท่านผู้ชม นะเทวาสุวรรณนะท่านผู้ชมเทวาสุวรรณวันนี้ผมแบ่งให้นะ คอกเดียวกันแต่ใบโคตรเท่เลย สองใบติดเลยครับผมนะ นะครับใบแรกเปิดมาประมาณนี้ ใบสองมาประมาณนี้ครับผม อ่ะไม่ต้องพูด น้ำลายมากมายครับผมเอ้าเอาไป สามพันเก้าร้อย บาทกระถางนี้นะ ถ้า ถูกกว่านี้นะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอ้า นี่นะครับ วันนี้ไม่ได้มานะครับผมปิดเก็บไปแล้วนะครับผมแต่จะให้ดูนะครับรุ่นพี่เขานะ นะครับบัวกันหานะราคาของผมตอนนี้ไปร่วมเกือบหมื่นแล้วนะอ้าวแต่ผมวันนี้ผมจะมาขายให้นะเอาเปิดให้หน่อยนี่ อ่ะ อ่ะเปิดเทวาสุวรรณอีกหนึ่งต้นนะวันนี้เปิดให้สองต้นนะท่านผู้ชม เปิดเทวาสุวรรณนะครับผมนะครับอันนี้ สามพันเก้าร้อย นะครับ เอาแบบแบ่งปันเลยนะฮะอันนี้นะหน้าครบแล้วครับผม หาหน้าอย่างเงี้ยหายากวันนี้ ลูกค้านะ รีบเอาเลยนะต้นนี้กระถางนี้นะไม้เทพนะครับผมนะครับครบในในต้นเดียวกันนะเล่นสีนะครับผม สามพันเก้าร้อย บาทแต่กระถางนี้เปิดใบมาเปิดด่างมานะครับผมเทวาสุวรรณคอกเดียวกันนะครับผมไล่ไล่ไล่ตูดมาเลยนะเอา เดี๋ยวเรามาจัดราคาให้นะครับผมเอาราคาให้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทเอาจัดไปครับผมเปิดใบแรกด่างขนาดนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะเทวาสุวรรณนะครับผมท่านผู้ชม เอา บัวกันหา บัวกันหาวันนี้ผมแบ่งให้นะ มีปัญหาคืนตังค์ให้เลยครับผมส่งไปแล้วเกิดตายแต่ท่านท่านแกะดีๆนะท่านเวลาท่านเอฟไปแล้ว อ่ะบัวกันหากระถางนี้นะครับผม บัวกันหากระถางนี้นะวันนี้ผมเปิดให้นะครับผม อ่ะวันนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมนะฮะหนึ่งใบนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบัวกันหาเปิดด่างขนาดนี้นะครับผมนะฮะ ไม่ค่อยแจ่มนะอ่ะ เอาเดี๋ยวมาดูกระถางนี้ กระถางนี้ผมเปิดอยู่ให้ สองพันห้าร้อย บาทครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะด่างสองติดท่านผู้ชมถ้าไม่ด่าง ไม่ต้องมาอันนั้นไม่ต้องเขียนจดหมายมาด่าผมเลย อ้าว บัวกันหา สองพันห้าร้อย บาทครับผมนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมคิดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผมอันเนี้ย เอาเอาใหม่ว่าราคาใหม่เอา สองพันสี่ร้อย พอเบาๆนะ ลดให้อีกนะบัวกันหาไม้เทพนะครับผมราคาทะลุดาวอังคารเลยครับผม สอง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 พันนี้นะท่านผู้ชม อ่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้โปรโมชั่นให้นะครับผมกับท่านผู้ชมนะ ศูนย์เก้าสี่นะครับ เจ็ดสองเก้าครับ สี่สามแปดห้านะครับผมครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ